โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็มาอัพค่าพลังนะครับผม อัพค่าพลังเจ้าคันชิโร่นะฮะ เป็นแบ็คนะครับผม ยืนได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา เห็นไหมเป็น5เหมือนกันนะครับผม เป็น5เหมือนกัน ยืนได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะแต่ก็ต้องอัพทีมสไตล์ด้วยนะฮะ เพราะว่า มันก็น้อยอ่ะ71นะฮะค่อนข้างน้อย ถ้าไม่อัพเนี่ยทีมผมก็อยู่แค่97นะครับผมหรือว่าใครที่แบบตัว 99 เยอะแล้วอย่างเงี้ย เอาคันชิโร่ลงก็ไม่มีผลอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ผมต้องอัพว่ะจำเป็น ต้องอัพนะ ซึ่งค่าลอสเนี่ย มันก็ค่าทีม play style มันก็เยอะนะตั้ง 95 นะครับผม แต่คันเชโร่เนี่ยยังไงก็ต้องอัพเพิ่มนะฮะ ยังไงก็ต้องอัพเพิ่ม มา อัพเวลกันนะครับผม อัพเวลกัน ซึ่งเป็นแบ็กซ้ายขวาที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์นะฮะยืนได้ทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ มีคนเดียวคือจบนะฮะจบเลยสำรองนะจบเลย นะอยู่จะเป็นตัวจริงก็ได้สบายๆผมว่านะมา เจ้าคันชิโร่นะฮะ ทำทีมก่อน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ คันชิโร่ หายากปะเนี่ย เจ้าคันชิโร่ อยู่ไหนวะ อยู่นี่เจอแล้วครับผมโอเค83เท่านั้น นะทำไมได้ point มา4วะเนี่ย ทำไมมี point 4วะ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เวล3เหรอใครไปอัพเวลตอนไหนวะ น่าจะตอนลงสนามแหละจับลงสนามแล้วก็เลเวลมานะเจ้าคันชิโร่มานะครับผม อัพเวลก่อน ต้องใช้เยอะปะเนี่ย นะโอ้โห100นะ EXP 100อย่างเยอะ นะไปก่อน เอาให้หมด อันนี้ใช้หมด เชีย ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อย ไม่ใช่น้อยนะฮะ โอ้ยนิดเดียวเอง25 26โอ้โหนิดนึงอ่ะจึงนึงอ่ะ นะฮะ นี้ได้เหรอโอเค นะฮะ ได้วัดลดอีกปะ โอเค ลดได้อีกนะฮะ ประมาณนี้ เจ้าคันชิโร่นะครับผมได้มา48 point นะฮะไป นะถามว่าเก่งไหมเก่งนะ จำเป็นไหมจำเป็นดิ <laughs> นะจำเป็นดิใครไม่มีแบ็คซ้ายแบ็คขวาคนนี้แนะนำเลยนะครับผมในสไตล์ครองบอลนะในสไตล์ครองบอลแต่มันได้หลายสไตล์นะครองบอลก็ได้นะกับเกมรับแล้วโยนบอลยาวก็ได้นะครับผมแล้วก็สายโยนบอลยาวนะฮะ โอเคแต่สองสายข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้หรอก เจ้าคันชิโร่ครับผมมา อัพ stat กันนะฮะ อัพ stat กัน auto ไปก่อนนะครับผมตาม step ฮะ auto ไปปุ๊บ93 93นะฮะ93ซึ่ง ตรงไหนมันจำเป็นบ้าง อันนี้คือแม่งเพิ่มมาหมดเลยอะดูดิทุกอย่าง นะฮะทั้งเกมรับทั้งเกมรุกทุกอย่างเพิ่มหมดอย่างงี้ไม่เอา อย่างงี้ไม่เอานะครับผมจบสกอร์ อาจจะเอาออก ส่งสั้น อาจจะเก็บไว้ นะฮะ จบสกอร์ออกแล้ว93เหมือนเดิมเอาว่ะแสดงว่าจบสกอร์ไม่จำเป็นเลยฮะโอ้โหแต่ส่งสั้นเปิดบอลดีนะ จบสกอร์ไม่จำเป็นนะผมนะมันเป็นเบคด้วยไม่ใช่กองหน้า ไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นไปยิงขนาดนั้น นะโอเคลูกโมง น้อยอยู่แล้วเอาออกนะลูกโมงน้อยอยู่แล้วออกเราจะเน้นเฉพาะแบบเฉพาะทางนะฮะที่เขาถนัดจริงๆลูกโมงเขาไม่ถนัดเอาออกฮะ เอาออกไปเลย นะฮะแล้วก็ไปเช็ค93เฮ้ย เฮ้ย คานเชโลไม่มีแววว่ะ มีแววว่ะ มีแววขึ้นได้อีกว่ะ นะนี่คือ93เลยนะ มีอยู่7 point นะครับผม มีอยู่7 point ฮะเกมรับเนี่ยจำเป็นอยู่แล้วครับผมกองหลังฮะ อันนี้คือพลังการยิง speed stamina จำเป็น นะฮะ จำเป็นเดี๋ยวเข้าไปเช็คอีกที นะฮะ มาไล่ดูว่าตรงไหนที่มันน้อยอยู่แล้วอะนะฮะมันน้อยอยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับผมเช่นจบสกอร์อย่างเงี้ย มันเป็นแบ็คนะครับผมนะไม่ต้องไปแบบพยายามให้มันยิงก็ได้แต่มันเปิดบอลดีนะเปิดบอลจากริมเส้นค่อนข้างดีจบสกอร์ผมว่าไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ นะแต่มีได้บ้างก็แต่มัน62นะมันคือมันน้อยอยู่แล้วนะมันไม่ได้เยอะนะมันน้อยอยู่แล้วนะฮะแต่ไปเพิ่มมันเยอะมันก็ไม่ใช่ไง แต่เกมรับเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะมากนะสู้ครองแต่ครองบอลเนี่ยดีนะครองบอลดีกว่านะแต่ทำเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ ขนาดนั้นนะครับผมเพราะมันเป็นเบคนะ speed ดีเห็นไหม speed ดีพลังการยิงดีนะครับผม balance คือสิ่งที่มันจะเป็นเนี่ยเช่นลูกโหม่งกับจบสกอร์เนี่ยเอาออกไปแล้วนะแต่ยัง93เหมือนเดิมนะ ยัง93เหมือนเดิมมีอยู่7แต้มว่ะคือโคตรสบายแล้วถ้าอย่างเงี้ยคือโคตรสบายแล้ว นะฮะมีอยู่7แต้ม เพิ่มตรงนี้นะครับผม เกมรับแน่นก็ต้องเพิ่มเกมรับเข้าไปอีก มาเป็น9แล้วกัน93เหมือนเดิมไม่ขึ้นว่ะนะ ไม่ขึ้นว่ะเดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าเพิ่มตรงจุดมันขึ้นแน่ๆ speed นะ speed ต้นอ่ะ ไม่ขึ้นว่ะ ไม่ขึ้นว่ะนะ เราต้องเพิ่มมาตรงจุดนะครับผม ครองบอลเหรอเพิ่ม ไม่ขึ้นว่ะไม่ขึ้นยากว่ะ ไม่ขึ้นว่ะ93เหมือนเดิมฮะ จะเต็มส่งสั้นหนักๆไปเลย ไม่ขึ้นจริงๆว่ะ เนี่ยไม่ขึ้นว่ะอยู่ที่93จริงๆแล้วมีแต้มเหลือ7แต้มอ่ะเหลือๆนะฮะต้องหาอันที่แบบ เกมรับเหรอเกมรับไป1 ทำเกมรุก speed ครองบอล ครองบอลว่าดีอยู่แล้วนะแต่ แบ็คถ้า speed จัดๆถือว่าเจ๋วนะเพิ่มไป1ไป1 94โอ้โห ขึ้น94นะฮะแต่ <laughs> ไม่มีแต้มเหลือให้อัพ team play style อย่างงี้ก็ไม่เอานะอย่างงี้ก็ไม่เอานะครับผมโอ้โหแต่ครองบอลโหดนะสองสั้นเปิดบอลดี นะฮะ แล้วก็ speed โอ้โหจัดเลยฮะ speed 89ด้วยนะครับผม โอ้โห94ก็จริงแต่ team play style มันไม่ได้ไง <laughs> นะฮะส่งสั้น ส่งสั้นเหรออันนี้คือครองบอลใช่ไหมครองบอลมันเยอะเราลดดิ93ว่ะลดไม่ได้แล้วนะลดไม่ได้แล้ว ลดไม่ได้แล้ว นะ ลดเกมรับ 93นะแสดงว่าขึ้น94ได้ นะขึ้น94ได้แต่ team play style จะไม่ได้อัพเลยแม้แต่อันเดียวนะซึ่ง team play style มัน71มันต้องการประมาณ2หรือ3แต้มถึงจะอัพ team play style ให้มันขึ้น99ได้นะครับผม จะเอา94หรือว่าจะเอา93อันนี้ก็คิดดูนะฮะก็คิดดูหรือว่าจะไปดันตัวอื่นแทนก็ได้นะก็ได้แม่เสียดายว่านะขึ้น94นะ นะฮะ แม่ยังไงดีวะเนี่ยคิดอยู่ ถ้าไปดันตัวอื่นเนี่ย ได้ไหม ดันตัวอื่นได้ไหมอันนี้94 team play style 70ดันตัวอื่นเหรอ ถ้าจะดันตัวอื่นก็ต้องเป็นดันผู้รักษาประตูอ่ะต้องอัพใหม่นะฮะ ต้องอัพใหม่ แต่เสียดายอ่ะแต่เต้มันเหลือๆเลยนะ นะฮะขึ้น94ได้ครับผม แต่ 93เห็นไหมลดคือไม่ได้เลยฮะ ลดไม่ได้เลย เสียดายว่ะ นะ เสียดายว่ะ93ฮะแต่93ก็ถือว่าปกติของมันแล้วนะนะฮะปกติของมันแล้ว94นี่คือฟุกมา โอเค93เห็นไหมลดหลายอย่างอยู่นะ นะ93เอาเกมรับออกแม่งเลยอะ เอาเพิ่มตรงนี้93เหมือนเดิมนะครับผม93เหมือนเดิมฮะ93เหมือนเดิม93เหมือนเดิมโอเค93นี่แหละผมว่าโอเคแล้ว โอเคแล้วโอเคแล้ว นะฮะเดี๋ยวนะ ผมเริ่มมั่วแล้วเมื่อกี้เอาใหม่แล้วกัน เอาโต้ไปใหม่แล้วก็เอาหมวกออก เอาลูกโหม่งออกเอาจบสกอร์ออก นะอันนี้ก็ได้มา7แต้ม93นะที่ผมจะเติมก็คือ speed นะครับผม ผมจะเติม speed เข้าไปนะฮะ speed ต้นกับ speed นะฮะ speed ต้นกับ speed เหรอสองสั้น สองสั้นเปิดบอล อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย92วันแล้วมัน92เลยป่ะ สองสั้นเปิดบอล81 88แต่เปิดบอลถือว่าดีอยู่แล้วนะ นะฮะ ลองมาใส่ เดี๋ยวนะ speed อยู่ไหนล่ะ speed คือตัวนี้ ใช่ตัวนี้แหละ แล้วก็ ทำเกมรุก speed ต้นตัวนี้เหลืออยู่4แต้ม ขึ้นมา93ขึ้นมา93นะฮะ ณตอนนี้คือดีอยู่นะ ดีอยู่นะ นะฮะ เหลืออยู่4แต้ม โอ้แต่4แต้มเนี่ย อยากให้มันเหลือสัก3อ่ะ นะฮะ เพิ่มจบสกอร์เหรอมันใช่เรื่องปะเนี่ย เพิ่มจบสกอร์เหรอให้มันเหลือ3นะมัน71ใช่ป่ะ8 1 9 1นะ99อยากให้มัน99ไง นะฮะอยากให้มัน99ไง คิดก่อนคิดก่อน นะฮะแต่แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ โอเคแล้วนะ นะ โอเคแล้วนะได้มา5ลดครองบอลลงได้มา5เพิ่มตรงนี้เหลือ2 93เหมือนเดิม นะฮะ93เหมือนเดิม93เหมือนเดิมแต่มัน94ได้นะนะแต่ผมคิดอยู่ว่า จะเอาอัพแบบ2หรืออัพแบบ3วะ ถ้าอัพ2เนี่ย โอ้โหคิดยากเลยว่ะ คิดยากเลยว่ะ ทำไงให้มันเหลือ1อะ ลดอันนี้เหรอ ไม่อยากลดแล้วอะ ส่งสั้นเหรอนี่ไงเหลือ3เหลือ3แล้วลดส่งสั้นลง นะฮะ เพิ่มตัวนี้93เอาเดี๋ยว เพิ่มผิดอันเหรอ ไม่ผิดดิ94แสดงว่า speed เนี่ยคือ key man เลยฮะ โอ้โห speed คือ key man เลยฮะ94ได้ เพราะว่า speed นะ speed 91เพียเร็วนะ นะเร็วนะ เร็วนะ เอาไงดีวะเนี่ย คิดหนักเลยฮะ เจ้าคันเชโลแต่มันเป็นตัวสำรองนะ ที่ผมอัพไปเนี่ยเอาไว้เป็นสำรองนะ แต่ speed แม่งคือน่าใช้อ่ะ <laughs> คือน่าใช้เป็นตัวหลักมากอ่ะ นะฮะ โอ้โห ยังไงดีวะเนี่ย94เหรอ คิดหนักอีกแล้วฮะ คิดหนักอีกแล้วฮะ โอ้โห ถ้าลดอันนี้ใส่ speed ต้น 10เหมือนกัน93ว่ะไม่ขึ้นนะครับผม speed ต้นไม่ขึ้นนะ แต่ถ้ามาใส่ speed จะขึ้น เอ้ย ลดอีก เพิ่มอีก เนี่ยขึ้น นะฮะ ขึ้นลดเกมรับก็ได้อะ ได้มา2แต้ม เพิ่มวันนี้เหลือ2แต้ม93โอ้โห ยังไงดีวะเนี่ย ยังไงดีวะเนี่ย คิดหนักเลยอะ ตอนนี้ speed อยู่ที่90แต่ก็โอเคเลยนะ speed 90อะ โอเคเลยนะ เกมรับ ช่างมันนะครับผม เกมรุกอย่างเดียวมานะตามนี้แหละเจ้าคันเชโลโอเคแล้ว โอเคแล้ว ถ้าใส่10ด้วยกันมันเหลือว่ะ นะ มันเหลือว่ะ เหลือ2ได้ไงอ่ะอ๋อเออใช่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 ถูกแล้วเหลือ2แอปค่าทีม play style นะตอนนี้ speed อยู่ที่90นะครับผม เหลืออยู่2แต้ม นะแบบนี้โอเคอยู่นะ โอเคครองบอลก็ถือว่าได้นะ นะสองสั้นเปิดบอลได้นะ speed ดีมากอ่ะดูดิแล้วก็ stamina เยอะ โอเคแบบนี้แหละนะครับผมอัพตามได้นะแบบนี้แหละแบบนี้แหละหรือใครจะโยกย้ายนิดหน่อยก็ได้นะ แต่แต้มเหลือเยอะนะ แต่แต้มเหลือเยอะ ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะว่า เอามาอัพตรงนี้ดีกว่านะอัพข้างในให้มันดีดีกว่า นะครับผม เหลือไว้อัพทีม play style สัก2อันพอ นะ2อันก็ได้91แล้วก็ถือว่าเยอะไม่น้อย นะ ไปครับผมแบบนี้แหละ ตัดสินใจนานเหลือเกินเลยนะเจ้าคันชิโร่แหมเสียดาย94ว่ะแต่ถ้าทีม play style เฮ้ย94เหรอ กัดฟอยไง <laughs> กัดฟอยไงนะเฮ้ยแต่กัดฟอยมันไม่น่าขึ้นตรงนี้มั้งนะครับผมมา ได้มาขึ้นมา91ถือว่าเยอะ นะถือว่าเยอะถือว่าเยอะ ไปครับผมไม่เสียหายนะถือว่าโอเคนะจากคันชิโร่ นะ จัดลงทีมอยู่95 96ก็ถือว่าแจ๋วนะ มา เสร็จไปอีกหนึ่งว่ะ นะเป็นตัวที่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้นะครับผม96ขึ้นไป9เยอะกว่าคาร์ลอสอีก <laughs> คาร์ลอส95คานเชโร่96โอ้โหตัวหลักปะเนี่ย แล้วทีมไม่ลดนะทีม play style ไม่ลดอยู่91อยู่99เหมือนเดิมนะ นะฮะ เฮ้ย เอาเรื่องนะครับผม เอาเรื่องถ้าจับยืนแทนคิมมิกนี่น่าจะลด นะฮะ ถ้ายืนแทนคิมมิกน่าจะลด มา98นะฮะ ลดมา98คิมมิก นะแทนวิเอร่า ชุดนี้สวยนะครับผมชุดนี้สวย นะฮะค่อนข้างสวย โอเคแต่เอฟเป้ไม่ขึ้น100นะเพราะว่าอะไร 98ไง98แต่คาเชโร่เดี๋ยวสำรองอยู่แล้วผมตั้งใจว่าเอาไว้เป็นสำรองอยู่แล้วนะครับผมแต่ตัวหลักไม่น่าโดนว่ะแทนคาร์ลอสว่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคือสุดนะ นะฮะ และความเร็ว speed อะไรเงี้ยคาร์ลอสน่าจะเทียบไม่ติดว่ะ นะฮะ เนี่ยดูดิครองบอลดีกว่าคาร์ลอสเยอะนะฮะ ส่งสั้นดีกว่าคาร์ลอสเยอะแต่ลูกต้องเตะความโค้งไม่ได้เท่าคาร์ลอสนะครับผมเกมรับน่าจะดีกว่าคาร์ลอสนะ แต่ speed คาร์ลอสดีกว่า speed คาร์ลอสดีกว่าพลังการยิงคาร์ลอสดีกว่านะแต่ครองบอลเนี่ยคานเชโลดีกว่านะครับผมเอาว่ะสองคนนี้ เลือกใช้กันดิ จับคาเซโลเป็นตัวหลักแล้วกันนะ เนี่ย เอาคาเซโลเป็นตัวหลักแล้วกัน แม่มาว่ะมาว่ะว่าคาเซโลมันเปิดบอลดีนะเปิดบอลริมเส้นดีกว่า นะโอเคประมาณนี้สำหรับเจ้าคาเซโลก็เป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มนะมันยืนได้ทั้งซ้ายและขวา นะเดี๋ยว ยืนได้ทั้งซ้ายและก็ขวาค่าพลังไม่ลดนะครับผม แล้วก็ถ้าจับยืนเป็นอันเนี้ย96ยืน RMF ได้ด้วย MF ไม่ได้ครับผมยืน RMF ได้ด้วยนะโอ้โหหลายหลายตำแหน่งเลยฮะกองกลางไม่ได้ กองกลางไม่ได้อุ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ96ว่ะ เอาเรื่องอยู่นะนะโอเคประมาณนี้สำหรับเจ้าคานเชโลนะครับผมค่อนข้างคุ้มนะฮะค่อนข้างคุ้มประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.